คนซ้อนนั่งสบายปะ
โอ้โหปวดตูดตูดหนูมาเริ่มมาล่า
เชนเกียร์เชนเกียร์ กูนี่อัดอยู่
แต่ตู้ดิไงแต่ตู้ดิ
วิศวกรเอาอะไรมาสู้วิศวกะวะ มูชิมูชิอากาศเย็นคุณพี่ อากาศเย็นแล้วนะครับออกไปขี่รถรับลมหนาวกันสักหน่อยวันนี้ นัดกับเพื่อนๆเอาไว้ แถวแถวลาดพร้าวนะครับ <coughs> แต่ว่าวันนี้ตัดสินใจเอาคันเล็กออกนะเพราะคิดว่า มันขี่สบายกว่านะขี่ชิลกว่าแล้วเดี๋ยวผมจะมีทริปใหญ่ เร็วๆนี้ที่จะเกิดขึ้นก็คือผมจะไป ขี่ไปหนองคายนะครับแล้วก็ส่วนตัวนี่ก็จะข้ามไปที่ลาวไปที่เวียงจันทร์แต่ว่าตัวรถเนี่ยจะอยู่แค่หนองคายนะครับเพราะว่ายังเอาข้ามไม่ได้นะครับยังผ่อนไม่ถึงกำหนดของเขานะแต่ว่าทีเนี้ยเลขไมล์เนี่ยมันก็ใกล้จะถึงกำหนด 12,000 โลแล้วผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยว save ไมล์เอาไว้ก่อนเอาไว้กลับจากทริปนี้แล้วเราค่อย service ทีเดียวนะครับ วันนี้ก็ ขี่คันเล็กก่อน ขี่ในเมืองก็น่าจะคล่องตัวดีแต่ไม่รู้จะตามเพื่อนๆทันหรือเปล่าเพราะเขาคันใหญ่ทั้งคู่เลย มา test การตั้งค่ากล้องใหม่ด้วยอีกสักรอบนึงนะเพราะว่า ผมหาทาง จะป้องกันการสั่นของกล้อง GoPro เนี่ยมาหลายอันแล้วก็ไม่มีอะไรรอดสักอันนะ กันสั่นราคาแพงๆก็ซื้อมาลองใช้แพงในที่นี้ก็หมายถึงว่าก็ไม่ได้แพงแบบขนาดตัวโปรนะ ก็ไม่ work นะครับแล้วก็พยายามหากันสั่นอื่นๆใช้ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ว่าไปทดลองถาม AI ดูเขาแนะนำมาให้ตั้งค่ากล้องแบบนี้แบบนี้ ลองดูว่ามันจะ work หรือเปล่านะ ถ้า work นี่จะฮามากๆเลยนะเพราะว่าถ้ามัน work จริงๆเนี่ยก็เท่ากับว่าเราไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยนะครับแค่มาตั้งค่ากล้องใหม่แค่นั้นเอง และส่วนใหญ่มักจะเป็นมอไซค์แบบรถเล็กนะที่ไม่ค่อยมีไฟท้ายอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากการที่เขาไม่ยอมเปลี่ยนหรือเขาไม่รู้ว่ารถเขาไม่มีไฟนะ แต่ก็เป็นไปได้สูงนะที่จะไม่รู้เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็คือขึ้นรถสตาร์ทออกเลยนะเราไม่ค่อยได้มาเช็ค ผมเห็นแบบนี้บ่อยๆอ่ะแต่ก่อนผมก็เป็นนะไม่ค่อยได้เช็ครถแต่พอเห็นรถแบบนี้บ่อยๆอ่ะก็เริ่มใส่ใจมากขึ้นนะก็เริ่มเช็คบ่อยขึ้นอาจจะมีเดือนละครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยที่จะหันมาเช็คบ้างครับ หรือไม่ก็เท่าที่นึกออกบางทีจะออกจากบ้านเงี้ยนึกได้ว่าเช็คไฟท้ายหน่อยก็จะเช็คดูก่อนก่อนจะสตาร์ทรถออก ไหนรถใหม่เป็นไงสิ
หลบเขาหน่อยหลบเขาหน่อย
ขอโทษครับ
ไหนก็ดีนะขับง่าย ไม่หมอบไม่ปวดหลังเลย
เอาพี่แอมไม่มาด้วยเหรอ
กับไปเที่ยวกับครอบครัวไปเที่ยวปีใหม่
อ้าวยาวจริงนะ
ไปเที่ยวปีใหม่ล่วงหน้าไม่ไปแค่ไปล่วงหน้าวันอาทิตย์ก็กลับแล้ว
แล้วก็ลากยาว
หรือพวกมึงอยากไปหาก๊อฟกัน
ฮะ
หรือมึงอยากไปหาก๊อฟกันหรือจะเข้าเมือง
ไม่เอาไปกับไปหาไอ้ก๊อฟไม่ดีเดี๋ยวจะหิวเหล้า เพราะว่าเราแต่ถ้าจะไปเยี่ยมมันสักหน่อยหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไร
แวะไปหามันนู้นมันว่างออกมาปะล่ะ
แต่มันไม่ว่างออกไงมันติดงานไงวันนี้
มันไม่ว่างขนาดมันยังไม่อ่านเลยเราไปกันเลยกัน
เออ
ไปเลยแล้วก็
อะไรกันอยู่วะ
คนซ้อนนั่งสบายป่ะ
โอ้โหปวดตูดตูดหนูมาเริ่มมาล่ะ เหลือก่อนนิดเดียว
อ๋อ
ใจเขายังเป็นยายแอลอยู่ไง
อืมอ๋อ
ใจเขา เออแต่ถามว่าใครขับผมขับไง
แต่เบาะมันก็ทำเพิ่มได้ไม่แย่ก็แค่ทำให้มันหนาขึ้นหน่อย
ทำเพิ่มได้
มันไม่ได้อยากใกล้ชิดกันขนาดตอนนั้นตลอดทั้งทางอ่ะ
อ๋อ
ต้องปล่อยมือหน่อยแม่ก็บิดเขาเรียกแล้วปล่อยมือหน่อยมันบิดเขาเรียก
อ๋อเดี๋ยวหงายตกอืม
เติมเปิดว่าเติมไง เติมก็มับเติมก็มับไงเออ
แล้วสรุปจะไปไหนเส้นทางยังไงอ่ะ
ก็ภูธรบาร์ก็อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตรงไปเลี้ยวเอ้ยตรงไปก่อนอ่ะ
อ่า
เราฟื้บแล้วก็ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายแรก
งั้น งั้นก็ปักหมุดที่ประชาธิปไตยก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ใครรู้ทางก็นำเลย
เออ
ไปทางไหนวะอยู่ก็ออก
แต่เราต้องตามเขานะเราก็ไม่รู้เลยนะ
แต่ตอนเนี้ยมึงต้องตามกูออกไปข้างนอกให้ได้ก่อน
อืม อ่า ไปกันต่อครับคุณผู้ชมเจอเพื่อนแล้วนะเขาจะรอเราไหมเราขี่รถเล็ก <laughs> เดี๋ยวผมขอจอดรถขยี้ตาแป๊บนึงได้ไหมแสบตาอีกแล้ว ลืมตาไม่ขึ้น คือมันต้องขยี้ให้น้ำตาแห้งหน่อยเราจะรู้สึกดีขึ้น อากาศเย็นแล้วมันแห้งง่ายไปได้ละต่อ ไปเลย นี่สินะเราเข้าเมืองจีนละ เฮ้ยแต่สีสันเขาเยอะดีนะ เหมือนอยู่เมืองจีนเลย เดี๋ยวพี่เก่งผมขอจอดอีกรอบถ้าปลอดภัย ของผมต้องเลยเพราะว่าผมจอดต้องจอดเลยผมลืมตามไม่ขึ้นเลย แต่พี่เก่งเลยไปก่อนก็เดี๋ยวตาม โอเค ออกมาละออกมาละเห็นแล้วล่ะเห็นแล้ว เนี่ยอยู่ข้างอาร์มละ อ๋อสมัยขี่จักรยานมาแถวนี้บ่อยเกือบทุกอาทิตย์ โอ้โห งั้นหาห้องน้ำก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะมารีวิวห้องน้ำปั๊มจีนนะครับได้ล้างตาแล้วครับคุณผู้ชมอาการดีขึ้นและ พอหน้าหนาวตามันก็จะแห้งง่ายขึ้นนะ แต่แปลกพอตามันแห้งมันไม่แสบตอนตาแห้งมันแสบตอนโดนน้ำตาตัวเองก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าหรือเราจะแพ้น้ำตาตัวเองว่ะ รีวิวห้องน้ำปั๊มไซโนเปกนะครับผมให้1.5 ดาว มืดเปียกและไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปข้างในนะเพราะว่าเราขี้เกียจแกะกล้องถ้าจะเข้าไปข้างในมันก็ ไม่ควรจะถือกล้องเข้าไปอ่ะนะ เมื่อไหร่จะเปลี่ยนท่อ
ขอให้กูหน่อย
อ๋อ อ๋อ
ไหวละขอให้กูหน่อย
<laughs> ไอ้แบบ
ไม่เอาอะไรเลย
เสียงรถน่ารักชิบหายเลย
มันไปเห็นพวกไอ้ฮาร์เลย์ไง
อืม
ในหนังอ่ะ
แต่ก็อย่าเอาดังมากเอาให้มันแบบ ไม่เกินกฎหมายกำหนดก็ดี
ตับตับตับ
เออให้มันแค่ตุบตับตุบตับแต่แบบไม่ต้องดังอ่ะ
เดี๋ยวก็เจอตำรวจ
จุกลดเสียงก็มีก็ใส่ติดเอาไว้จริงๆทรงท่อเดิมมันสวยแล้วนะ มัน
สวย
แค่เสียงมันไม่ตุบตับให้เราเฉยๆตามมาหรือยัง ผมมองกระจกไม่เห็น ยังไม่เห็นนะ เอาเลย อ๋อถึงว่าดูในกระจกกูไม่เห็น <laughs> อ๋อเรามองผ่านกระจกมันก็ต้องมีจุดบอดบ้าง อันนี้07ซิ่งนี่07ต้องเป็นเสียงแบบนี้สิอาร์มมึงต้องใช้ท่อแบบนี้ เชนเกียร์เชนเกียร์ เรียบร้อยเกือบบวก คุณพี่เขานึกจะจอดนึกจะเลี้ยวก็เลี้ยว
กรุณาอย่าจอดรถกีดขวางทางม้าลาย ขอบคุณค่ะ
หลังจากนี้พี่เก่งขึ้นนำเลย อันนี้ต้องรอ อันนี้ต้องจอดไหมมันไฟแดงอยู่นะ เนี่ยอ๋อเขียวแล้ว โอเค เลยไปไหนก็ได้นี่มันสามแยก เอ้า กูเหยียบอะไรวะ ใช่เหรอ ก็เป็นไปได้ก็เข้าไปดู มันอาจจะไปทะลุที่ไหนสักแห่งได้ โหร้านนี้ไบเกอร์เยอะซะด้วย อ่าฮะอ่าฮะ โอ้โห มีร้านมีร้านอื่นไหม
แบงค์ไปบรรพชนเลย
โอเคงั้นก็ไปบรรพชนแม่งทางไหนวะ
อนุสาวรีย์
ยกไอ้อามหาย อ๋อมาแล้วมาแล้ว อันนี้เป็นบันเบเราต้องวนออกทางเดิม ลืมดูสัญญาณไฟเลยเขียวอยู่เนาะไอ้สัตว์ เฮ้ยวันนี้เสาชิงช้าคนไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวถ้าเราจบจากร้านนั้นจะมานั่งเล่นตรงนี้ก่อนก็ได้ ในที่สุดวันนี้เราก็ได้มาบรรพชน รถเล็กจอดไหนได้เอ่ยเฮ้ยจริงๆข้างในเนี่ยมันจอดได้นะ เรามาถึงตอนที่ร้านกำลังจะปิดแล้วนะครับเดี๋ยวนั่งข้างนอกกันแทนร้านปิด5 ทุ่มเรามาถึง4 ทุ่ม 30กว่าเลย อ้าวเพิ่งรู้ว่ารับคนละครึ่งด้วยรู้งี้น่าใช้ แต่เดี๋ยวเรานั่งข้างนอกได้นะครับร้านเขาให้นั่งข้างนอกได้ก็กินเสร็จแล้วก็แยกย้าย ท่อน้ำไหมไม่มีนะไอ้สัส ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วอ่ะ
เสร็จหมดแล้วเก็บของแล้วไง แล้วเอาเริ่ม มาเหมือนฝันร้ายอะไรเงี้ย
แล้วร้านนั้นต้องไปกี่โมงวะ
ผมว่า
มันคือร้านอะไรเนี่ยลองบอกชื่อดิ
ร้านแบบนั้นไปกี่โมงคนมันก็เยอะป่ะ
ภูทรบาร์ใน
ภูทรบาร์
ร้านนั้นนะผมเคยไปครั้งหนึ่งเยอะทั้งวันเยอะทั้งวันจริงๆ
ฮะ มันวัด
ไม่เขาเปิด5 โมง
นั่นแหละมันเยอะตั้งแต่เปิดร้านเลย ผมเคยมาตอนขับตอนแก๊ง MT03 เมื่อก่อนนะมาร้านนี้แหละประจำเยอะอย่างนี้เลย
มึงขี่รถมาเปิดชิลใช่ไหมเนี่ยไอ้สัตว์ตาแดงใช่
ใช่มาเปิดชิวมา
เหมือนกูต้อ
รับลมรับลม
งจอดเช็ดตาลมตาแม่งแห้ง
เนี่ยยายแอล
ขอบคุณครับอะไรเป็นอะไรบ้างฮะ
ชา
ชาไทยค่ะ ไต้หวัน
อันนี้ไม่ลง
Blue Apple ค่ะลูกค้าคนก่อนนะคะ
มันไม่ติดแดงนะ
โอเคอันนี้ของเราหมดเลย
ให้คนก่อนกินด้วยนะ
แล้วของผมล่ะ
ไม่คนได้ไหมผมเป็นคนไม่ยอมคน
อันนี้
เขย่าทีเดียว
มันอะไรวะเนี่ยอาจารย์แบงค์
มันคือบลูฮาวายกับแอปเปิล
หยุดหยุดหยุด
กินนมไม่ได้ไง
เลยนะเมื่อก่อนแหละ
ต่างคนต่าง ยืนถ่ายรูปลุมถ่ายรูปลุมถ่ายรูปขวดน้ำกันสองคนไอ้เหี้ย
เมาเนื้อ
ไอ้สัตว์กูต้องไปเซ็นเซอร์ตุ๊ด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 ในคลิปอีก
เมาเนื้อ
อ่ะมึงอัดอ่ะเดี๋ยว
ไอ้สัตว์ อัดอยู่นี่อัดอยู่
ตั้งแม่งเถอะ
ตูด
โทษ
ตูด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 
เออ
แล้วตกลงพวกพี่คุยอะไรกันวะ
ก็
คลิปนี้เป็นตุ๊ดหมดเลยครับไม่เชื่อลองดูครับนี่เดี๋ยวตุ๊ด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 
อันไหนออกได้ก็ออก อันไหนออกไม่ได้ก็ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแล้วก็ขึ้นซับ
4 2 0 4 2 0 ไว้
ขึ้นภาษาเอเลี่ยนอ่ะ
สระเอจุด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 แล้วก็ตึ๊ดแค่นั้นอ่ะ
ดอกจันสี่เหลี่ยมแอด
นั่นแม่ง
แค่คำว่าดูดแล้วก็มีตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเขาก็รู้หมดแล้วแหละ
ดูหมดเลย
เขาอาจจะคิดว่าดูดน้ำก็ได้นะใคร
ดูน้ำก็เยี่ยแล้ว
เนี่ยตู้อีกแล้วเนี่ยตู้อีกแล้ว
แล้วก็ดึง แล้วก็ดึงตู้ ยาวๆ
บ้าบอคอแต
เฮ้ย
เพิ่งสงบศึกกับป้าข้างบ้านมา
คื
จริงเหรอ
อผมเช่าห้อง
ไอ้เหี้ยย้ายไปเท่าไหร่มีโจทย์แล้วแต่
อ่า
ห้องคูหา
มึงย้ายไปอยู่นานแค่ไหนแล้วนะ
เพิ่งย้ายไป
นี่มึงมีคู่กรณีแล้วเหรอ
ยังไม่เต็มเดือน แล้วรถเราต้องเข้าตรงนี้ไงเข้าซอง
ก็เพราะว่าที่ผ่านมามันไม่มีคนอยู่ใช่ไหมล่ะ
ใช
ก็ตอนนี้มีแล้วไง
่
แต่ตอนนี้มีแล้วเขาก็ควรจะเก็บ
แต่ป้าก็ยังไม่เก็บซึ้ง
ป้าไม่เก็บซึ้ง และวันดีคืนดีผมเดินไปผมจะชนผมตกใจเฮ้ยชน
โทษทีนะพี่นะ
เขาอยู่พอดีวันนั้นเขาก็เลยเก็บให้น้ำตาเนี่ยเหลืออีกอย่างหนึ่งเหลือกระถางต้นไม้
อืม อ่ะอย่างน้อยเขาก็ยังเก็บให้เขาก็ยังไม่มาเถียงไม่มาทะเลาะอะไรกัน
กระถางต้นไม้นี่ช่างไม่เก็บอีกอะกูจะให้
นี่มึงต้องอยู่จนตึกนั้นสร้างเสร็จเลยปะ
ใช่อาจจะสร้างไม่เสร็จอะกูอาจจะย้ายบริษัทก่อน
อ๋อ นึกว่ามึงต้องอยู่ตั้งแต่ลงเสาเข็มจนตึกเสร็จพร้อมใช้
ไม่มันอยู่ตั้งแต่ลงเสาเข็มแต่ไม่รู้
ก็นั่นแหละหมายถึงว่าจนเสร็จพร้อมใช้
จริงๆ จริงๆใช่เสร็จพร้อมใช้ เสร็จมันเสร็จแต่พร้อมใช้ไหมไม่รู้ ไม่เบี้ยวก็เอียงอะดูแล้วอะ
ไอ้สัส มันคือตึกอะไรนะ
บ้านพักข้าราชการ
บ้านพักราชการโอเค
ไอ้อัดอยู่ปะเนี่ย
มัน
<laughs>
นี่สอบถามข้อมูล
เอานี่ไง เราถามข้อมูล
อันนี้คือแบบว่า
อัดอยู่ปะเนี่ย
พอสืบสวนกันไปสืบสวนกันมาปุ๊บอ๋อนี่ไงแหล่งข้อมูล
ออกอากาศละถ้าเอาอากาศแล้วมึงตัด
มันประหยัดกว่าขี่กับขับกระบะใช่ไหมเนี่ย
ผมอยากได้ที่มันเป็นซาเล้งข้างอ่ะเคยเห็นป่ะ
อ่า
ซาเล้งข้างที่ตกข้างลงมา
ไซคาไซคา
ซ้ายขาทะเลาะกันกูก็ดึงสลักออก
เดี๋ยวนะ
รักกูแหละ
เดี๋ยวถ้ามึงดึงแล้วมึงคิดไม่ได้แล้วนะมึงกลับมามีโอกาสคิดไม่ได้แล้วนะ
แล้วก็ดึงออกกันแล้วก็ว่ากัน
การที่มึงฉุกคิดเนี่ยหันไปนี่เป็นลูกขนุนแล้วนะโครงเพลงโครงเพลงโครงเพลงอยู่กับพ่วงข้าง
อืม
กิ้งคู่กัน
นะจะหมดจานแล้วลืมถ่ายรีวิวอาหาร
เรื่องของการตั้งแต่ปี
อ๋อ การที่เราจะไปแวะเมื่อกี้ มันคือร้านภูทรบาร์ใช่ไหม
อืม
อืม
แต่ฉายาเขาคือปังลุงเฉยถึงว่า
ฟังเฉย
อ๋อเขามันนั่นแหละ
อ๋อ
มันนาน
คือยาวๆไหมอ๋อไงเออ
เนี่ย
ไอ้ที่นั่งกินอยู่มาแต่5 โมงเย็น
แต่แล้วบอกถ้าปิดเขาบอกเขาปิดไม่เขาบอกเขาปิด 5 ทุ่มเอาปิด5
ปิด5 ทุ่ม
อืม
ทุ่มเอาย่างเสร็จน่าจะเข้าบ้านนอนแล้วก็ปล่อยลูกค้าเลยเต็มที่
แล้วที่เหลือ
ย่างเสร็จเก็บเข้าบ้านนอนที่เหลือปล่อยเก็บอีกทีตอนเช้า
เหลืออีกไม่น้อยเลยนะ
อยากสั่งอะไรก็สั่งไว้นะลูก หันกันไปลุกไปปิดประตูแล้วตุ้มแล้วก็ ก็จะเวอร์กันหน่อยอ่ะ
อ๋อเขามีพวกหมู
ไอสัตว์แล้วเป็นปิ้งเตาถ่านเนี่ยไอสัตว์ก่อ
ปิ้ง
ลองปักหมุด
ไฟตั้งแต่ 5 โมง
โอ้
มาปะล่ะ
เย็นติด3 ทุ่ม
โห
ลอง
หมดนี้จะไปนั่งเล่นเสาชิงช้าก่อนปะล่ะ
มาดิ
มาติดตามพี่แบงค์
อืม
พี่แบงค์เอาประโยคเนี้ย ลงไปในคลิป2 คดีแล้วนะมึง
ไอสัตว์ พอดีคำเมื่อกี้มันไม่หยาบคายกูไม่ตูดให้
ตั้งแต่สร้างเสาเอียง คดีหนึ่ง
โอ้พี่ผมมีเรื่องสารภาพอย่างหนึ่งพี่แรม
ไอ้คดีหนึ่ง
ไอสัตว์
คานหายไปเส้นเลยพี่
เฮ้ยตึกมึงไว้ใจได้ใช่ไหม
ก็นั่นแหละเซ็นอดิศักดิ์
กูเป็นคนไม่ใช่กูคนคำคนเซ็นไม่ใช่กูไอ้คนอื่น
อืม อืม
สบายใจ
ดีมาก
เห็นระดับน้ำเอียงว่าล่ะเอียงตามระดับน้ำมาแหละ
ตรงเป๊ะเลยครับพี่ดูไงก็ตรง
มึงต้องเจอลูกน้องไอ้ลูกน้องพม่าคนนั้นอะที่มันตาเอียงอะ
อืม
แล้วแม่ก็แล้วให้มันไปดิ่งวัดระดับน้ำเขามองอยู่
อืม
เออ
ไอ้เหี้ย
มันเอียงอันนั้นเขาน่าจะเป็นแบบเป็นตั้งแต่กำเนิด
ตามันอย่างนี้เลยวะ แล้วเอาไอ้เหี้ยเนี่ยไปตั้งเสาอะ เขามายืนมองอยู่
มึงไม่มีคนดีๆกว่านั้นให้ใช้งาน
ไอ้หนัก
ตั้งเสาไม่พอแล้วพาไปตรวจวัดอะไรนะดิ่งตลับเมตรตอนโยธามาตรวจอะดิ่งอะ
นี่ตลับ เขามาตรวจดิ่งเอาไอ้เหี้ยนี่มันดิ่งตลับเมตรอะไอ้เหี้ยก็ดิ่งเป๋ไปนู่นเลยโยธามันก็ยืนมองอยู่
โยธาบอก เท่าไหร่นะครับ ก็ผมว่าผมวัดใหม่นะครับผมว่าใหม่ครับอยู่อย่างเงี้ยโอ้ยตายกูตาย
เป็นร้อย
มันจะไป
คืออย่ามองหน้าอย่างนั้นถ้าเขาแบบกูก็หลงกันตรงนั้นแหละ
เออ
เอาเป็นที่อะไรอ่ะ กระตุก
ไม่เหี้ย
อ่ะ
เซ็นทรัลเสร็จแล้วก็ตรงไป
อืม
อืม
ตรงแบบตรงอย่างเดียวเลยนะตรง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 จนจะไปผ่านวัดที่มันอยู่ข้าง
ไอ้แต่ กูถึงแค่เซ็นทรัล
กูถึงแค่วัดลงน้ำแหละ
บอกว่า
เพราะมันตรงอย่างเดียว
ตรงไปเลี้ยวซ้ายตรงไปเลี้ยวขวาเอวเวียนเลี้ยวซ้ายวงเวียนเลี้ยวขวาเยอะดิวนกลับมาเป็นด้าน
บางทีอ่ะ แม่ง วนกลับมาอยู่เซ็นทรัล
ฮัลโหลครับ กลับมานะ
ไม่ได้ ไปไหนแล้ววะ
วนกลับมาเซ็นทรัลไม่ใช่เซ็นทรัลนครปฐมนะเซ็นทรัลศาลายา
บางทีขับรถอยู่หนูคนซ้อนใช่ไหม
อืม
ถ้าหนูขับรถกระบะหนูจะไม่ถามทางใครเลยเพราะหนูรู้
อืม
อันเนี้ยขับมาคนความเร็ว120 120กว่า ไปทางไหนไปทางไหน
อืม
แล้วบอกฮะ
แล้วแม่งบอกกูไงว่า
พอมันจะถึงข้างหน้าแล้วใช่ปะ
ชี้ไปข้างหน้า
แล้ว
กูก็ตรงไปป้าเลี้ยวขวาขวาอะไรอะไรยังกูเลยมาแล้ว
แล้วแม่งก็มาบ่นหนูอ่ะ
แต่ที่มึงชี้เมื่อกี้สาย
ก็หนูก็อยู่อย่างเงี้ย ตรงไปเลยแล้วหนูนั่งอยู่ข้างหลังอ่ะ ตรงไปเลยอย่างเงี้ย
จะเปลี่ยนชื่อแก๊งนะไม่หลงก็เลยอ่ะเชื่อกู
ไอ้สัตว์กูว่าคลิปลงเขาเชื่ออะไรว่ามาจริง
ต้องเอาตูดตูดตูดอ่ะอันนั้นลงก่อนนะแล้วค่อยเอาคลิปเนี้ยลงตามหลัง
สเต็ปมึงกระตุกเมื่อกี้แม่งเหมือนหลอนที่อะไรอย่างอยู่ก็กระตุกที่
เดี๋ยว
ๆอ่ะเขาเก็บโต๊ะโชว์แล้ว
เนี่ยหมดก็ไป หมดก็เดี๋ยวไปนั่งเล่นกันเสาชิงช้า
อืม
ถามว่าพี่เขารีบไหม
อืม
รีบมาไปก่อนเดี๋ยวเตรียมโต๊ะนี้ให้
อืม
จากตรงนี้ก็ออกขวาไปหน่อยเดี๋ยว
ยี่อยู่นั่งกินไส้กรอกมาอยู่เลย
ก็ชิลไป
หิวไม่หิวกูขับ120แม่งแดกไส้กรอกอ่ะ
หนูก็เอาไส้กรอกวางข้างหน้า
ไอ้สัตว์ก็จอดก่อนก็ได้ถ้าขนาดนั้นน่ะ
ไม่ได้รีบมาเรียนไง
กี่องค์ในวันนี้ ตอนนี้
ไม่เอา
ไปให้ร้านเขาทำเถอะ
เออ
วัดเหี้ยอะไร
เย็ดเค
เท่ากันด้วย
กูชอบ
เหี้ยเท่าด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยว สาบานบะเทา
มึงดูไอ้เหี้ยวิศวกะไอ้สัตว์
มึงดูไอ้สัตว์ มึงดู เยโดเป็นไง
ไหนไหนไหนมันจะทำไว้ด้วยไหนดู
ตรงไอ้เหี้ยตรงจริง
ทำ มาเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
เท่านี้
โอเคซื้อเลยซื้อเลย
อ่ะกูกะเลยเนี่ยอ่ะกูจำได้อ่ะระยะ
เย็ดเคจำได้ด้วย
อ่ะ
ถ้ามาดูก่อน ถ้ามาดูก่อน เฮ้ยพอดี
วิศวกรเอาอะไรมาสู้วิศวกะวะ
นี่แหละ นี่เลยนะ
เออ
ของเราทำไม่ได้
ฮะ
เราอะทำไม่ได้
ทำไมไม่ได้
เอ้าเรามันเป็นแนวคลาสสิกเราต้องนั่งหลังตรงๆมันจะเป็นวิศวะ
โอ้โหเหยียบเข่ากูเยี่ยกูลงอีกลงแบบอะไรกูกะไอ้โอ้โห
อุ้ยคลาสสิกเขาทำได้เยอะแยะ
เออ
มันอยู่ที่ใครอยู่หลังพวงมาลัย
นี่แล้วใครอยู่หลังคนขับพวงมาลัยอีกทีนึง
แล้วไง
<laughs> อ๋อมึงขังเมียไว้ในบ้านเลยเหรอ
วันนั้นอะ ทะเลาะกันทำท่าแต่งตัวนะจะขับรถออกเลยนะแต่ไม่โอนตังค์ให้หรอก สักพักถอดเสื้อชุดมานั่งแป๊ะ
ไปไหนก็ไปตามเพื่อนออกมาสักบาท
ไอ้สัตว์ชีวิตมึงรันทดเนาะ
ไปก็ไปค่าน้ำมันก็ไม่มีจ้ะ
ยังไม่มีตังค์ยังไม่มีสักบาทถือกุญแจรถ
อืม
ขับดีๆกันนะพวกเอง
<laughs>